ณ วัดเจดีย์อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีตำนานเล่าขานถึงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ เด็กชายอายุราวเก้าขวบ ที่สถิตอยู่คู่กับวัดแห่งนี้มาหลายร้อยปี บางเรื่องเล่าว่า ไอ้ไข่เคยติดตามหลวงปู่ทวดมาธุดงค์ และได้รับมอบหมายให้เฝ้าทรัพย์สมบัติและคุ้มครองวัด บางตำนานก็เป็นเด็กชาวบ้านที่วิญญาณยังคงผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ จนชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า ไอ้ไข่ หรือตาไข่ ต่อมาจอมขมังเวทผู้ใหญ่เที่ยง ได้รับนิมิตจากไอ้ไข่ จึงแกะสลักรูปไม้ตะเคียนให้วิญญาณสถิต นับแต่นั้นมา ชาวบ้านต่างศรัทธาเชื่อว่า ไอ้ไข่ ให้โชค ให้ลาภ โดยเฉพาะเรื่องการงาน ค้าขาย และเลขเด็ด ทุกวันนี้มีผู้คนมากมายเดินทางมากราบไหว้ ด้วยความเชื่อมั่นว่า ขอได้ ไหว้รับ และเมื่อสมปรารถนาก็มักนำประทัด ไก่ หรือของเล่นเด็ก มาแก้บน จนกลายเป็นภาพที่เห็นได้ทั่วทั้งวัด คาถาบูชาไอ้ไข่ ตั้งนะโมสามจบ กล่าวว่า อะหังวันทามิ ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ อิติ อิทธิ กุมารไข่ เด็กวัดเจดีย์ โชคลาภ พระวันตุเม แปลความหมายคือ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ ขอให้ประทานโชคลาภ ความสำเร็จ แก่ข้าพเจ้าเถิด